รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
Yo te traigo esta bomba, esta bomba puertorriqueña. Yo te la traigo de Cupey, de Vega Baja y de Santurce, de toda parte de Puerto Rico. Esta bomba yo la dedico a toda mi gente de Puerto Rico, a la familia
ปลาสานี่มันเป็นเนี่ย
allá en Cupey Alto y los
เนี่ย ทุกปีเลย
ทุกปีทุกปี
ตึกบาสาแล้วมันสิ
โอ้ มันบ่ได้
มันบ่ได้
อยาก สาไปเหรอ
ทุกปีเลยสามคนดิ
สาไป บ่โอ้ยเจ้าตีคือหวงคือแพงแท้
นี่แต่ว่าหมูตายทุกปี
บ่ให้ลูกให้หลานกินปูกินปลาเลยบ่ สองคนมันเลย
มา
หนักเติบเท่าไหร่
มาซะก่อนเดี๋ยว
ว้าเอ๊ะไปสามสิบโลได้ไหมกระถึงข่อยว่า ถึงอยู่บ่ล่ะ เจ้าอุ้มเบิ้งเอา เจ้าบ่เชื่อข่อย
ไปอยู่ไปอยู่
ปีที่แล้วถึงโลละร้อยนี่มันมันก็พอซื้อแล้วก็พอกินกันละ
ไป
เอา ผู้เจ้าแข็งแรงเอาแต่ว่าสามสิบโล
ถึงว่าปุ่ม
ห้ามเจ้าโลก่อนข่อยว่ามันเบากว่านี้
ใส่มาแล้วครับ ยัดใส่กระสอบมาเลยครับ หมูตัวหนึ่ง
หมูป่าแก่ได้เขาจนได้
เอ้าทันไหม
ไอ้ปุ่มเลย นั่นลูกไอ้นั่นเสียฟ้า
ครับครับ
โอ้ยแล้วพ่อเบิ่งว่ากันนี่
หมูป่าหมูป่า
ตำรวจมาหา ยูทูบเบอร์เข้าไปนี่
ชาป ชาปนกิจแล้วนะครับ
เออ
เจ้าที่โมมันยังไงปลาอยู่นี่
เพิ่นมักหมูเนาะเฮ็ดจังไง
แนวไหนก็มันแต่หมู
เออนึกแง่ในหมูเนาะ
โอ้ปีใดปีนั้นเลยวะ
ลงไฟเด้อ
สามปีซ้อนมาดิผม
จะเอาฟังทั้งผีมันก็
ผู้ดีก็สมเลยพี่แบง
ก็ดีตัว
ปวดออกเขาเป็นพูนครับ
เออเอาคุณพูนเลยครับเลขขางหนึ่งครับ
อืม นี่ครับเลือสูตรเผาเดี่ยวเฟื่อง ไม่ตีเลยครับ
บอกเขา
นี่ครับเจ้าที่มากหมูเหี่ย
โอ้ยจะคว้างทีมัน ยูทูบเบอร์
อืม
เฮ็ดสามพันเลยไม่ต้องเฮ็ดค่าเราเฮ็ดค่าเราซื้อกินนี่
อืม แม่น
จบ
ซุ้มอีกครับ
เนี่ยค้อนกองหนึ่งข่อยกองหนึ่ง
บันกัน บันกันเวิร์ดรวดบันครับเฮ็ดกินเขาจัง
แม่ เออ
หยวนหยวนตกออกมา
เออย้อนแซว
พี่หนุ่ยเอามานี่
เอาเนาะ
เอา เฮ็ดเฮ็ดกองหาร้อยดิ
เออ
หกกองเขาก็สิ
เอากับ
หาผู้แบ่งคือกันนั่นล่ะ
มันยามมันยามใจมันยามใจจังบ่หนักเนาะ
แม่น
ไปไฟ หนีไฟมั้ง
ไฟบ่มีครับ
เอาอยู่อยู่ ไปไฟใช้ลูกอมข่อย
เออมันตัวหน่อยมันยังเลี้ยงได้
ก็รู้กว่า
มาดูมาดู
กระโด
อ๋อ
หมูป่าดำ
เอาอยู่หมูจังหวัดก็ห้าร้อยไปสิ
ประมาณจักโล
เออเฮ็ดหาร้อย
จะว่า
ถามผู้สาวเจ้าผู้สาวเอาบ่
สามสิบกว่าเลย
เอาอยู่
ฮะ
ไปอยู่คนนี้
ว่าสามสิบเลย
สี่ร้อย
สามสิบเลยเพราะว่าเขาเปลือกสอบนึงไม่ได้เขาแบก
สามสิบ อืม อืม
นี่บ่
โอ้สามสิบกว่าคุ้มแน่เนาะ คุ้มอยู่ได้คำว่าสามสิบ
เขาเปลือกแห้งเบากว่าหมูเลย
อืม
หมูนี่มันสิหนักกว่า
อืม
จังว่าโจมนี่เพราะว่าสามสิบอยู่อะ
ไฟอยู่ตอนติดไปล้างออก
ไม่ใช่ ให้ทำเลย
มันจะกิน
โอ้จะได้กินแบบ
เอาอันนั้นห้องอยู่บ่อันการกล้วย
มันจะออกอยู่บ่เลย
โอ้ห้องเฟื่องอะไรเนาะ
มันมันมันบ่ได้ออกขาวจนพูนเลย
บ่
มันใหม่คือใหม่ขวนมันซื่อเลย
คือว่าคิว
บ่
ล่างออกบ่
ล่าง
มันก็ขูดได้บัดนี่เนาะ
มือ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 กันเด้อ เอออยู่ว่าได้
เอาไม่สิ
โอ้เลือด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 หาไม่หาไม่เลือดออก
โอ้ยจะเป็นเสียดายแห้งซะเนาะ
โอ้ย เดือดเฮียเดือดเฮีย
เอ้ย
กดออกเลยมัน
โอเค มาแล้ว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 
เนี่ย
อย่าเรียนอย่าเรียน
บ่
โอ้เสียกลางไม่ใช่นี่
เอาต้นมันหอยมันสีขาวเลยดิ
เมียนวุ้บ่ายสามต้น
อืม เอ้ยเบิ่งเขาว่าแนวไหนมันเป็นหมูป่ะ โอ้นี่ครับนี่ คนคนสามเส้นจุ่มกัน เออ
โทรหาปลาดุดเนี่ยแล้วเจ้าอีกพูดบ่
เออเออ
เอาโทรโทรหา
ยำง่ายตัวนี้
นี่ครับหมูเป็นหมูป่า
บ่บ่หมูหน่อยหมูน้อย
บ่
เออหมูเขาก็เลย
มันตั้งหนังจะไปไหนบ่
เนี่ย
กระบังโตเนี่ยตื่นหมาหมูหน่อยนี่
ต้องฝนตกบางเขามันร่วงน้ำห้อนก็บ่ออกไง
เป่าเป่าเป่ามันก็สิหดลงนะ
ฝังในฝนเพิ่น
ปลาเก่าสิบเปอร์เซ็นต์นี่
ยูทูบเบอร์ก็บ่ต้องยูทูบเบอร์บ่ต้องสิลิ้นเราบ่ต้องสิเฮ็ดคลิป
เอ
ยากยากเนาะ
ยากแฮง
อย่างอย่างอย่าง
ยากปลาเทศหน้าน่ะ
อืม
เอาใส่นี่เลย
นี่ซ่องมัน
แสดงว่าให้แสดงว่าพลาด
ใส่ไปตองเลย
พลาดตอนเผาเครื่องเลยจ้ะ
บ่เราตั้งที่เขาเนาะ
บ่แม่นตั้งเฮ็ดนี่แหละบ่ผ่าได้กันหมูขาว
อืม ครับข้าวหมูขาวเราก็ต้มน้ำเนี่ย
บ่ตีเลยเหลืองมีห้อย
ข้าวข้าวหมวน
มันบ่มีขนฝังหมูขาว
ถือคอเราอยู่แบกนี่
พวกปล่อยอะไรเจ้ากันเนาะปล่อยปล่อยอะไรหมูป่าปล่อยปล่อยอะไรเอื้อน
ตำคันเดียว ว่าจะเฮ็ดหมองเลี้ยงไก่สิซุ่มไก่
อืม เป็นปลาเขา
โอ้แบบนี้
มีเขาบ่ปลา
เขาอยู่
ฟันจนบ่เข้า
นี่ละหมูปลามันแน่นตัว
โอ้ย
โอ้ผมคิดว่าหาหมู นี่มีดเอียง
เล็กเปเล็กเป
มีแท่งมาหันพี่เด้ปลาพี่
มันรับให้
มีดแข้งเออตัวนี้มั้ง
เก่าหนาเก่าตัวนั้น
อืม รับคนรับเป็นคนเนี่ยเพื่อนนะเมียคนเมียหยานเด้
คนใหญ่
เอาเอาเอาเสมอแดงเนี่ย
คนรับมีพวกนี้เมียหยานเด้
สนใจเกมกีฬาเด้อ
เลี้ยงเลี้ยงละสอง
รับมีคมนี่เมียหยานเด้
เอาอย่าเอาหรอเพ่งหรอ
ไม่เป
เป๊กเป๊ก
เอาแต่เสาที่จะ
อืม
เลี้ยงเอามา
ไม่แต่เปื่อยเอาหนูแก้วเว้ย เอาหนู
เคียงเดี๋ยวขอยไปเอาก็ได้
เหี้ยตัว
แก้มแก้วไหม
ดำเด้อเขามีน้ำบ่
อืมตำตำตำ
มาเขาแผนก
พี่ตา
ตาก่อน
โอ้ย
เลือดลงกินแห้ง
โอ้ยอีเติง
เสียงเสียง
หมูเบิ้ลใจดวงตีหูเลย
ไม่เรียนจังหวัดบ่
มันจะเป็นสมัครมา
โอ้
เมื่อวันเสาร์ที่ย่างเท่าไหร่เนี่ยติดต่อหัวหน้าเลยไม่หัวหน้า
มือจะออกมาเลยเหรอ
อ่า
มือจะสิออกกันบ่เอามันอยู่ร่วมกันกับเจ้าเลยนี่
บ่หมายถึงอยู่เป็นที่นี่
สนใจการพนันนี่เลย
นี่ล่ะ ลาดปาดหมูนี่นะ งานรวงเท่
การพนันนี่เด้อสนใจแอลกอฮอล์เด้อ
อืม เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ออกทั้งเมืองทั้งไม่เถียงกันเนาะไอ้บักบักบัก
ต่อยตอนนี้เด้อ
หนังกับบ่มันมันไหนเด้อเนาะ
มา
เนาะ
มันนี่ถือว่าบาง
อืม
แบบบางแบบนี้เลย
บ่
หมูปลาครับหมูปลาแท้เลย
ของข่อยง่าย แต่ไกลแล้ว
เนื้อกี่
โอ้ขี้หาด กีกีเลยผม
ถ้าคำยังมันมาขี้หาด
เออ
ถ้าทำให้ง่วงกับ
แข็งมันแข็งนี่
ไอ้ยังบอกเจ้าไห้บ่
เจ้า
นี่ล่ะนี่
เจ้าไหอยู่ผีงัว
เบิ่ง
แต่ว่าคันไม่เกี่ยวนี่ป่าจูเลยขี้หาด
แม่นอยู่ผู้เฒ่าก็กินเนาะ
อันนี้เพิ่นเอิ้นขี้หาด
นี่ก็หมิ่นเอาเอาขี้อยู่
บ่
บ่มันเป็นแก้วพริกดิบเลย
บ่มี
หากินกัน
มือเราไปนำบ่
เออ
เนี่ยเจ้าไปนำ
กินปลาสา
เออ
เหลือแต่เกียวเปซะเลยไว้
นี่ครับ
ปลาก็ตัวใหญ่พูดเนาะ
เด้พุ่นพุ่นพุ่น
ค่าตัวละนั่น
คู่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 สองหมดเลยนี่
คู่สองเอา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 เมื่อยังหนีเร็ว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 
ผู้สอง เอาเอาเอา
เอาเอาเอามือแดงเนี่ย
เจ้าบาทเจ้าบาท
ห้าสิบห้าสิบ
ปลาปลารถเจ้า
มาเมื่อนั้น
เอาเอาห้าสิบ
อาทิตย์โอเค
เอาอยู่ว่า
ฮะ
ตาอ่อนนะเนาะ
มันผู้ใดบ่ว่าพี่บุญ
เมื่อน้ำเด้อเมื่อน้ำ
กำลังสอด
เออ
แดงนี่
แหลม
แดงนี่มวยอันนั้นน้ำมุน้ำสุดรอเด้อ
แดงยอดบัวงามบ่
แดงคุ้มไผ่สอจุนละ แสนเอียงหรอกนี่
เอาว่าน้ำห้าสิบบาทเอาเอาอีกบ่
แม่นบ่
แต่ว่าคุ้มไผ่เด้อ
พริกแกง
เอาเตาเนื้อมาอย่าง มันเป็นแนวสิอย่างแล้วเนี่ย
ลองได้ ลองได้แต่คุ้มไผ่เป็นตัวรองสุดรอเป็นตัวต่อ
ขาออกเลย
ตัวเรียนเอียงก็เรียน มีคุ้มไผ่
พี่พี่พี่
แต่ว่า
พี่พี่มาถือ
คุ้มไผ่นี่เนี่ย
เลือดเลือดเลือด
ดี
นี่เกี่ยวเดือด
ดีได้มันคุ้มไผ่อย่างดีแต่ว่า
หมอ เป็นนั่น
ในเฮเดเปอร์เซ็นต์นั่น
ราคามันลอง
วันนี้มวยหน้ารองแมนแมนแมน
แค่ราคาลองเขาให้ลองได้ลองได้นะ ค่อยว่าลองได้
แต่คือมาดีเลย
เจาะเดือดเจาะเดือด
พวกไม้
อืม
นั่นนะพี่ หาหมูป่า
โอ้
เอาเท่ครับ
ขาหมูเยอรมัน
อืม
<laughs>
นี่เนี่ยครับนี่บางสีมันจะเป็นมันคือกันนี่
โอ้มันเป็นเส้นกว่ากันเด้อเนาะ
เออนี่เส้นครับ
สุดยอดเลยเนาะ
เออทางที่โค เนี่ยคนนี้
<laughs>
การ โอ้
เออเอาฉากหลังก็พอ
โคตรไว้เอาเอาเลยเอา
ข้างหน้าด้วยข้างหลังขาหมูเออ
ใช้เราถั่วหน่อยไหม เอาจับเลย
บ่เฮ็ดน้ำก็บ่เป็นเด้อเฮ็ดว่าซั่นว่า
เอาเอาเป็นบ่ต้องเฮ็ดหรอก
อืมอืมอืม
นั่งเลย
รุ่นรุ่นรุ่นบอกรุ่นบอกมวยอย่างเดียว
หนังหนังหนัง อ่ะเกือบมึงตายได้มึงนะ
อีเตือนเด้อเอาแบบนี้ดี
กูมาหอนมึงต้องปงขอหลอกกูว่ามึงเขาเห็ดมึง
<laughs>
กูว่าเขากำลังหนังไฟทุกคน ถอนคนนะมึง
ผู้ใดคือท่านยกแรก
โอ้แดงโอ้อันน้ำยืนดีแห้งว่ะ
นี่
น้ำยืนแข็งแห้ง
บ่ เอา บ่บ่ บ่แข็ง
เร็ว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 อยู่กับแดงน้ำมวยเขานะ
อืม
พี่พี่มวยเรียนอยู่พี่มาพี่
พี่พี่
นี่เขาเรียนอยู่นี่ ก็ข่าวโอ้ยมานี่เรียนน่ะ เรียนยังไงค่าข่าวหมูมันนี่
อืม เอาเสียงแรงลงทางไหนมึงเนาะ
เมื่อจะขวดละตัวว่า กูสองกับหานี่หาสิบแล้วเลยนี่ คนออกบ่บ่เราบริหารเครื่องน้ำมูเขาทำได้หมูเขาออกกันมูละสี่สิบ
โอ้เหนือคือจะลายเนาะ
ของอย่างเดียวเลย
ได้ได้อยู่เลย
พอก็มานี่ตลอดเมื่อคืน
มันที่สามสิบอยู่ไอ้ผม
คนซื้อสบายมาสามขวดได้ผมมากิน
เนาะ สามอยู่เลยผมว่ามันพุ่งมันไง
พอดีทางเขาตัวน้ำ
โอ้เอาอีกแล้วครับขาหนึ่งเพิ่น
มามานี่คู่สองแล้วนี่ เนื้อแดงนี่
ก็เสียงตบ
เออ
ไม่เฮ็ดเด้อบ่เลี้ยง
หมูจะใช่เรียนยังก่อน
สามพัน
สามพันหมูป่า
ห้าสิบบาทเนี่ย
ไปด้วยกันดิ
น้ำไร
ไม่เป็นไรนี่หมูนี่นี่ สามเส้นสามเส้นสามเส้น
ว่าสิไรยากแข่งหมูก็ได้
มันไม่ขอทานเอา
อืม
หมูมันแพงคนอยากดึงราคาเนี่ยเนี่ย
อืม นั่นมวยเขาเขาเรียนกันอะไรเขาเหมือกันนะ
โอ้ยมันบ่ช่วง
ระวัง เรียนทีมใหม่
เป็นจริงไหม
เห็นไว้เจ้าก็นั่งกินก็เลย
โอ้ยกูเห็นเลย
อู้เดือดร้ายเลย
กูเห็นอย่างนี้
เอาเรื่องก่อน
โอ้
ยกที่เลย สวยหน่อยยกที่เลย
ไปหน่อยข้าเกี่ยว
ยกที่เลย
ใคร ชุดลอยโอ้โหแมนใคร ชุดลอยอยู่แดงชุดลอยซอตอโจงปลาจีนอยู่แดง
ไปรับผิดชอบใส่เอาไปเด้อ
มวยเสมอไหนเสมอกันก็มวย
มือแดงอยู่เด้อมือแดงใส่อยู่เด้อ
มือแดงนี่สาบาท
ตัวโก้ท่าน
นี่มันบ่ปาดไว้นี่มันบ่คาบผมมันนี่แตกไป ผู้ที่ผู้เรียนนี่ตัวนี้
เงี้ยหลอกซื้อมันหน้าเป็นคนมัน
โอ้ปวดหัวกินเหล้าสมสบายไง
ชุดรอนั่นสจตรงปลาจีน
พกพกเหี่ยวน่ะ
แม่น
โอ้
ถามว่าบาทมันมา
สอจุลละ
ของ
ที่จังว่ามันกุย
ของสำคัญตัวนี้
เป่าแห่งวิ่ง
โอ้ยอย่าไปใส่ไฟเลยเหม็นเท่าไหร่
สอจุนจุนเสียน
เออ
ช้างเออ
ไปเอาใส่นี้
สอจุลเสียน
ไปเฮ็ดพวกมึง
ช้างเงี้ยเงี้ยหรอก
เฮ็ดใส่ค่อยสมัคร
ค่อยเห็นความ เห็นเลยล่ะค่อย เอาข้าวมันข้าวหมอยใส่กัน
นี่จะไปเรียกไปเรียกมือเอา
เหี่ยวแล้วก็จุ่ม
บางนี้บ่กล้าให้เบิ่ง
จะเรียกมือเอาเว้ย
ตัวนี้มือเศร้าเอาเลยเหรอโอ้ย
บางนี้บ่กล้าให้เบิ่งก้อยเนี่ยคนก้อยแหว่เลยนี่
โอ้ยเบี้ยอยู่ใส่ลูกที่คนผู้แห้ง
ตัวนี้ตับ
มันบ่แม่นจะเป็นยังไง
โอ้ยคอยเถียงใจขาดบ้างกูจะพูดเลยบ้างดิ
แหว่ก็มือตาโคมาเศร้าบาทมา
บ่บ่บ่
มา กันลูกซีนี่
เจ้าที่มาหาตัวตัวตัวลูกตัวลายเผือก้อยเบิ่งนี่
โอ้ย
มือเลยกิน
บ่แหว่ก็มือตาโคบักพูนแหว่จำพัก
โอ้ยมันเลยนะ
เบี้ยอยู่ไอ้บุ้ม
ดีเลยนะ
แดงก็ลงใส่ก็ได้เด้อ
เยี่ยมดักเหี่ยวนะ
เจอลุงใส่เราเอาอยู่เด้อเอา แดงก็เราก็ได้ กลางแบงพูดมึง
กินน้ำก่อน
อย่างก่อน
ได้แล้วบ่
โอ้เจ๊หนังมันกับพัดอิ่มมาเลย หนังหนังหนังเขามาโหดอยู่
เขียนเลยไอ้กี่โจ้บ่หัน เจ้าก็ลงเสือเลย
หมูป่าเนาะ
ขาไก่ขาหมูขาไก่มาลังว่าต่างกันอ้าวเขาว่าเลยท่านก็เฮ็ดอย่างนี้ไว้เลยบ่
เลยอย่าง มีบาดไผมีบาดมือบักจ่าลงไป
บ้านเป็นหาวนปลาหน่อยมีบาทมือ
ตอเจ็ดปลาสิ ตอเจ็ดสิมีบาทมือลวงเปล่าแห้ง มันหลายมันมันมันตัวหน่อยเนาะ ตัวหน่อยกับเปล่าเบิดเบิดเบิดเอาถูขึ้นมาถึง
เจ๊หนังก็พอแล้วเด้อ หนังหมูป่า
ตัวหาปลาดุดหรอบ่
ยัง
โทษโทษเลยเขาบ่เบาเลย
เออ
เขาบอกไม่ให้กูบอกก็ได้
คือให้ปลาไก่บ่
กินอยู่บ่หมูที่บ้าน
พอพอพอ
พอเลย
เรื่องว่าเดี๋ยวยอก เบาพ่อเบาดิ น่ะตัวละนุ่ง
เขาเขียนไปเนาะ เขาสิไปเอารถเก๋งเข้ามาเขาสิไปส่งลูกมือเขาไปมวงก็ไปพี่บุญ ทีมรถเก๋งจอดไว้เอากุญแจรถข้าไว้ในบ้านสาลินโอ้ย
ใกล้จะคนบ่ขี่ไปเนาะ
เขาก็หายเลยเดี๋ยวยังมาถิ่มไม่แน่นี่ เขาจะขี่เขาไปขี่เลยเห็นแต่ขี่
มือกันนี่ได้ผู้ปาดขา
อืมมือมือกัน
มาขี่อะไรด้วยวะ
เป็นยังไงม่วงม่วยนั่นมันก็มีที่ดินไปเลย
นี่จังได้
มันก็เด่นอยู่
สูงเงินไว้เนาะ
ตัวนี้กำลังปาดข้าวโอ่งครับ นี่ครับเจ้าของสระ
ของสะบ่อุ้ยปลา
บ่คุณ
เราเข้าเพื่อนไอ้พี่แบง
เออเออเดี๋ยวยังไปอีก
เหลืองเลย
พี่เบียร์บ่
ไปแหกอยากหมู
พี่เบียร์ได้ยังไง
ปีไรปีนั่นเว้ยสามปีซ้อน
เนี่ยไม่ไปแล้วก็จับใส่ถุงไผสิเหลือเอาถุงไม่ก็
หอดปันกองนะครับ
ไปย้อนยังไงแม่เนี่ย ถุงให้เดือดนี่วะ อย่าง
มีถุงกิถุงให้น้ำกิโลอันดิ
เอามา ยังหรอกเอามาขาดเอาเป็นปุ่มมาเลย
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเขาว่าจะเรียนไปเหมือนกัน เออ
มันได้เรียนอยู่
มั่วเลยเรียนอยู่เอ
ยากแต่เรียนมันถุง
อยากได้เรียนถุง ยังสิไปเอาถุงให้เดือดอีกว่าวัน
บ่บอกเธอเดียวเนาะ
อืมเมื่อไหร่เลย
นั่นน่ะเราโอ้ย เราอยู่มือ
ยักไหนบ่ได้เลยหน่วย ที่ไหนอยู่
โอ้ยบ่ได้เสียพระครูเด้อ
ไปกันบ่
เออ
ครับผม
เสียครูเดียว
กินลาบหมูแล้วก็เสื่อมแม่
ตัวของอันท่าหน้าห้องกับแบงผู้ละหาสีบ ห้องไอ้ปุ่มกับแบงผู้ละหาสีบ แต่ว่าโตต้องหาทิพย์อายันข่อยได้ต่างหากได้ตัวนั้น
เสื่อมไหมสีมันคนไหน
เออ
เสื่อมมันถ้วยได้
เออแม่นอยู่
กล้วยกับงัว
เดี๋ยวตอนแบ่งถุงเดียวเนาะ
โอ้ตัวสองนี่
ได้สิบกว่านาทีอยู่
บ่นี่คือหยัง
ไก่บ่ไก่เจ้า
โอ้เป็นแมงต่างหาก
ตัวนี้แบ่งต่างหากตัวตัวนี้เราปั่นเนี่ยสามกล่อง
สองร้อยห้าสิบประมาณ
เอาเลือดดิเด้อ
เดือดเดือดเดี๋ยวเดี๋ยวเขาขันให้เอ้ยใจเย็น
ยังว่าได้แพ็คอยู่
ครับยังมักเลือดนี่มา
ได้แล้วคือบ่ลงขันมันจะเฮ็ดกินแดงนี่กัดปลาแล้วนี่
นี่ครับมันจะไปมันจะไปกัดปลาตัวไอ้มัน
เอาเพื่อนข้างๆก็ได้ตัว
แว่งลงขันเฮ็ดกินแดงที่ล่ะพัดพัดหยังนั่น
พี่พี่
โอ้คุณบอก
ต้มต้มมีแต่มีแต่หัวมีแต่หัว
อัดลงไปนี่
นี่หัวกับตีนกับอันนี้
เราเราวิสัย
อยู่กับติ๊กเลย
เขาเสียวนี่
โอ้ตัวนี้เขียนคุณบ่เดียวจำบ่ได้บ่
บ่
เล่นมวยใช่ไหม
บ่เอาข้าวหมู
เขียนหมู
เขียนมวย
บ่แม่นคนที่ซื้อหมูแพงว่ะ
ผู้ลางคนก็ได้กินหมูฟรีผู้ลางคนก็
เออ
ได้กินหมูแพง
เออ
ผู้ต้องก็เอาหมูมา
เอา
ตอนหนึ่ง
เบิดหน่อยกว่าบาทแล้วเลย
ตอนละห้าร้อยกันมาเลยเนาะ